ลงไป แย่ลงไป ตรวจสอบดีกว่า เอ้ย อย่าตรวจสอบก่อน เอ้ย เอ้ย อย่าเล่นไป เชื่อมือใครอะ เฮ้ย เดี๋ยวว่าเป็นหมูเลยเนาะ แปลกเฮ้ย สนใจหมด ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เมื่อไหร่มันจะออกมาวะ เอามือแหย่ก็ได้ กูไม่กล้าเอามือแหย่เลย เฮีย ถ้ำแม่งก็เล็ก มันมีเฮียอะไรวะ